สวัสดีค่ะ วันนี้อาจุมาจะมานำเสนอเรื่องราวของโอปป้ามากฝีมืออีกหนึ่งคนของแดนกิมจิ อีจงซอกค่ะ หรือเจ้าของฉายาโดซี่ เป็ดน้อยที่แฟนๆชาวไทยตกหลุมรัก พระเอกขาวออร่ากระชากใจ ซึ่งมาพร้อมหุ่นนายแบบระดับพรีเมียม แต่กว่าที่เขาจะเข้ามาครองใจสาวน้อยสาวใหญ่ได้นั้น เขาเคยพบเจอกับเรื่องใดมาบ้าง อาจุมาจะนำเสนอให้รับชมรับฟังกันค่ะ แต่ก่อนไปฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้อาจุมมา แล้วก็คอมเมนต์พูดคุยกันบ้างนะคะ อีจงซอกเขาเกิดเมื่อวันที่ 14 กันยายน 2532 ปัจจุบันอายุ 32 ปี สูง 186 เซน มีน้องชาย 1 คน น้องสาว 1 คน ตอนเด็กเขาเป็นคนขี้อายมาก ไม่ค่อยจะกล้าแสดงออก อยู่โรงเรียนก็ไม่อยากจะทำกิจกรรมร่วมกับเพื่อนๆมากนัก ยิ่งตอนอยู่ในชั้นเรียนก็ไม่กล้าที่จะยกมือตอบอะไรคุณครูเลยล่ะค่ะ และคุณพ่อก็คาดหวังว่าจะให้เขาเป็นพี่ใหญ่ที่คอยดูแลน้องๆได้ แต่เขาก็กลับเป็นคนที่มีนิสัยขี้อายเงียบๆมากกว่าพี่น้องคนอื่นๆ จึงทำให้คุณพ่อดุและก็คอยเข้มงวดกับเขาเป็นอย่างมาก ทั้งเรื่องการเรียนและการทำกิจกรรมต่างๆมากมาย จนทำให้เขามีความรู้สึกว่ากลัวคุณพ่อมาก กลัวถึงขนาดว่าเวลาเดินผ่านหน้าห้องคุณพ่อเขาก็จะไม่กล้ามองเข้าไปเลยล่ะค่ะ ซึ่งความขี้อายนี้พอเข้ามาเป็นดาราก็ใช่ว่ามันจะหายไปนะคะ เวลาเขาถูกสัมภาษณ์เขาก็ยังคงเขินอายอยู่บ้าง และตอนอยู่บนเวทีของงานแฟนมิทติ้งที่มีแฟนคลับมากมายหลายพันคนนั้น เขาก็พูดไม่ค่อยจะเก่ง เขาจึงมักจะใช้ท่าทางสื่อสารกับแฟนคลับมากกว่า ด้วยท่าทางแบ๊วๆ แล้วก็การเต้นที่น่ารักน่าชัง จนแฟนๆหลงเสน่ห์ในตัวเขากันอย่างมากมายเลยล่ะค่ะ เขาเริ่มเข้าวงการจากการเดินแบบ และก็เป็นนายแบบให้กับดีไซเนอร์ชั้นนำของเกาหลีมากมาย แล้วก็ยังเคยเป็นนายแบบในโครงการคัดเลือกของโซลที่มีอายุน้อยที่สุดอีกด้วยค่ะ และก่อนที่เขาจะเข้ามาเป็นดาราอย่างเช่นในทุกวันนี้นั้น เขาเคยเป็นเด็กฝึกหัดให้กับค่าย SM Entertainment มาก่อน เขาฝึกอยู่ประมาณ 3 เดือน แต่ว่าผลงานเพลงจะออกมาในแนวแรปเปอร์ และเขาก็คิดว่าเขาไม่ค่อยชอบแนวนี้ และมันก็ไม่ตรงกับบุคลิกของเขา จึงทำให้เขาขอลาออกจากวง และหันมาเป็นนักแสดงอย่างเต็มตัว และก็มีชื่อเสียงโด่งดัง อย่างเช่นทุกวันนี้ค่ะ และประเดิมผลงานเรื่องแรกด้วยเรื่องไฮคิก 3 ถึงแม้จะได้รับบทสมทบ แต่ผลงานนี้ก็เป็นผลงานที่เป็นเหมือนพรมแดง ปูให้เขาได้เดินเข้ามาเฉิดฉาย ในเส้นทางบันเทิงได้อย่างสง่างาม จนมีผลงานเข้ามาอย่างต่อเนื่อง และมีแฟนคลับมากมาย เทใจหลงรักเป็ดน้อยค่ะ ขึ้นชื่อว่าอีจงซอกแล้ว ไม่มีสาวคนไหนไม่หลงเสน่ห์เป็นแน่แท้ค่ะ ทั้งรูปร่างหน้าตาความสูงเพียวที่แสนจะ perfect รอยยิ้มที่ทรงเสน่ห์ ยิ้มทีสาวๆใจละลายกันทั้งบาง แต่จะมีสาวคนไหน ชอบขี้แมลงวันที่อยู่ใต้ตาของเขากันบ้างคะแต่จงซอกเขากลับบอกว่าชอบมันมากและยกให้มันคือสิ่งที่เขาชอบมากที่สุดในร่างกายอีกด้วยเขามีขี้แมลงวันอยู่มากมายหลายแห่งแต่ก็ไปเลเซอร์ออกหมดและก็เหลือไว้เพียงที่เดียวตรงใต้ตาซึ่งเขาก็มองว่าบางคนอาจจะอยากมีซิกแพคและตัวเขาเองก็ชอบและก็อยากจะมีซิกแพคเช่นกันค่ะแต่บางครั้งมันก็ดูแลรักษายากเพราะว่ากว่าจะได้มันมานั้นช่างเหนื่อยยากลำบากไม่ใช่น้อยซึ่งในบางช่วงเขาก็มีอ้วนขึ้นจึงทำให้ควบคุมดูแลซิกแพคยากมากแต่สำหรับเจ้าขี้แมลงวันนี้ไม่ต้องดูแลอะไรมากไม่ว่าเขาจะอ้วนหรือผอมมันก็ยังคงอยู่ที่เดิมตำแหน่งเดิมค่ะความชอบของเขาน่ารักไหมล่ะคะมองไปมองมาก็ดูเซ็กซี่ไปอีกแบบนะคะแต่ว่าเวลาได้รับบทหรือ character ตัวละครอะไรมาเขาก็จะตั้งใจอ่านบทแล้วก็เปลี่ยนไปตามบทนั้นแสดงมันออกมาให้เข้าถึงอารมณ์ของตัวละครและแสดงให้เป็นธรรมชาติน้องเป็ดของเรานอกจากการแสดงฝีมือเยี่ยมแล้วนั้นก็ยังสวมบทเป็นผู้บริหารเปิดเอเจนซี่เป็นของตัวเองรับหน้าที่ผู้บริหารของบริษัทอาเมนโปรเจกต์และนักแสดงคนแรกที่เข้ามาประเดิมที่ค่ายของท่านประธานอีจงซอกก็คืออีแจคูลและเขาก็รับคอนนาราสาวน้อยที่มีข่าวว่ากำลังออกเดทกับอีจงซอกอยู่นั้นเข้ามาอยู่ในต้นสังกัดอีกคนนึงและความฝันอีกหนึ่งอย่างของเขาก็คืออยากจะมีร้านกาแฟเป็นของตัวเองเขาจึงได้เปิดคาเฟ่ร้านกาแฟที่มีกาแฟอร่อยๆขนมเค้กและก็อาหารอีกมากมายไว้คอยบริการให้กับแฟนๆและการตกแต่งร้านของเขาก็ตกแต่งโดยสไตล์ของตัวเขาเองซึ่งร้านก็ออกมาน่ารักและก็บ่งบอกถึงตัวตนและสไตล์ที่จงซอกชอบและผลการตอบรับจากแฟนๆก็ล้นหลามจริงๆค่ะคาเฟ่89แมนชั่นเป็นสถานที่ที่ให้สาวๆไปนั่งชิลๆมองบาริสต้าหนุ่มที่หน้าตาดีไม่แพ้เจ้าของร้านเลยค่ะและหากใครแต้มบุญดีก็จะได้เจอเจ้าของร้านซึ่งก็มีสาวๆบางคนที่ไม่รู้ว่าทำบุญมาด้วยอะไรจึงได้พบกับเขาแล้วค่ะเมื่อเขาเปิดประตูเข้ามาในร้านเขาก็จะโค้งคำนับและก็ยิ้มหวานก่อนเดินเข้าไปค่ะทำเอาสาวๆที่ได้เห็นกรี๊ดกันสลบเลยล่ะค่ะแต่เป็นที่น่าเสียดายนะคะในช่วงการระบาดของโควิด-19 จึงทำให้ร้านต้องปิดตัวลงไปค่ะและเขาก็ทำการขายตึกนี้ที่รีโนเวทมาจนสวยงามในสไตล์ของเขาเองและมันก็ทำให้เขาได้กำไรเข้ากระเป๋ามาไม่น้อยเลยล่ะค่ะซึ่งจากการซื้อขายอสังหาริมทรัพย์นี้เขาก็เคยทำมาหลายที่แล้วค่ะและมันก็สร้างผลกำไรให้เขาไม่น้อยเลยค่ะจึงทำให้มีกระแสข่าวออกมาว่าเขามีรายได้ถึงขั้นร่ำรวยกันเลยทีเดียวซึ่งก็ต้องยอมรับว่าเขาทำงานมาตั้งแต่อายุ 15 จนปัจจุบันก็ 10 กว่าปีแล้ว ก็ไม่แปลกที่เขาจะขึ้นแท่นอยู่ในระดับมหาเศรษฐีของวงการดาราเกาหลี ยังไงก็ต้องมีชื่อเขาเป็นหนึ่งในนั้นแน่นอนค่ะ จงซอกเป็นดาราตัวท็อปอีกหนึ่งคนที่อยู่ใน4จตุรเทพแห่งเกาหลี ซึ่งจตุรเทพของเกาหลีก็มีมาแล้วหลายรุ่น และเขาก็เป็น4จตุรเทพคลื่นลูกใหม่แห่งวงการบันเทิงของเกาหลี จงซอกถึงแม้เขาจะไม่ได้มีหน้าตาที่หล่อเหลามากๆเหมือนคนอื่นๆ แต่ความมีเสน่ห์ของเขาอยู่ที่การยิ้มเก่ง เป็นคนมีสัมมาคารวะ รู้จักเอื้อเฟื้อแบ่งปัน และยังเป็นคนจิตใจดี เป็นกุศล ร่วมบริจาคให้กับทางการแพทย์ และก็องค์กรยูนิเซฟอยู่มากมายหลายครั้ง จนกลายเป็นขาประจำขององค์กรยูนิเซฟเลยล่ะค่ะ และฝีมือทางด้านการแสดงก็ไม่เป็นสองรองใครจริงๆค่ะ บวกกับการเป็นกันเองกับแฟนคลับ จึงทำให้มีแฟนคลับหลงรักเขาอย่างมากมาย และก็มีแฟนมิทติ้งในหลายๆประเทศ และการเปิดขายบัตรในแต่ละครั้งก็ขายหมดในเวลาเพียงไม่นาน อย่างในปี 2559 มีการจัดแฟนมิทติ้งของเขาที่เกาหลีใต้ และบัตรจำนวน 3,000 ใบก็ขายหมดภายในเวลาเพียง 5 นาทีเท่านั้นเองค่ะ รวมไปถึงทุกๆประเทศที่เขาไปจัดแฟนมิทติ้ง บัตรก็จะขายหมดอย่างรวดเร็ว บางคนถึงกับจองไม่ทันก็มีนะคะ ซึ่งในแต่ละครั้งที่เขาไปแฟนมิทติ้ง บรรดาแฟนคลับก็จะมารอรับกันอย่างล้นหลาม จงซอกเองเขาก็จะดูแลเอาใจใส่แฟนๆอย่างดี ไม่ว่าจะให้ทำอะไรเขาก็ทำให้หมด แล้วก็ยังชอบทำท่าทางน่ารักคิกขุแบ๊วๆใสๆให้แฟนๆใจละลายกันอีกด้วยค่ะ เข้าถึงเนื้อถึงตัวจับมือถ่ายรูปกับแฟนๆอย่างเต็มที่ จนในบางครั้งต้นสังกัดก็ต้องเตือนว่าให้เขาทำอย่างระมัดระวัง เพราะว่าเคยมีดราม่าเมื่อตอนที่เขาอยู่ที่สนามบินอินชอน ในขณะที่กำลังจะเดินทางไปทำงานที่จีน แล้วก็มีแฟนคลับสาวน้อยนางหนึ่งเข้ามาถึงตัวเขาในจังหวะที่เขาก้าวลงจากรถแล้วก็จับมาที่แขนของจงซอก เขาจึงสะบัดแขนออก และกาดก็เข้ามาช่วยพาตัวเขาออกไป แต่ด้วยช่วงจังหวะและเวลาที่กระชั้นชิด จึงไม่มีการพูดคุยหรือขอโทษอะไรกัน จงซอกเดินทางขึ้นเครื่องไปทำงานที่จีนทันที เมื่อเรื่องนี้เผยแพร่ออกไป จึงทำให้มีกระแสพูดถึงกันอย่างร้อนแรงทั้งในสื่อและก็โลกออนไลน์ มีชาวเน็ตมากมาย ต่างแสดงความคิดเห็นไม่พอใจว่าถึงแม้เขาจะยุ่งขนาดไหน ก็ไม่ควรจะเย็นชาใส่แฟนคลับขนาดนี้ อย่างน้อยก็ควรจะรับของขวัญของเธอ แต่ก็มีเสียงของแฟนคลับในบางส่วนที่เห็นต่างออกไป ออกมาปกป้องเขาว่าสาวน้อยนางนี้อาจจะเข้ามาจับแขนของเขาอย่างกระทันหัน จึงทำให้เขาตกใจ เพราะว่าในมือของเขากำลังถือแก้วกาแฟอยู่ด้วย อาจจะสะบัดมือออกด้วยสัญชาตญาณของอาการตกใจ ก็เป็นไปได้ค่ะ เนื่องจากปกติแล้วเขาไม่ใช่คนที่จะเมินแฟนคลับแบบนี้ และเมื่อเรื่องราวเริ่มใหญ่โตขึ้น จนกลายเป็นประเด็นร้อนแรงทำให้เขาต้องออกมากล่าวขอโทษอย่างเป็นทางการ ด้วยจดหมายขอโทษมีใจความว่าเมื่อผมได้ทำงานเสร็จแล้ว จึงได้รับรู้ถึงสถานการณ์ในครั้งนี้ สิ่งแรกที่อยากจะบอกคือ รู้สึกเสียใจเป็นอย่างมาก แล้วก็ต้องกล่าวขอโทษที่ทำให้ทุกๆคนต้องตกใจกับการกระทำในครั้งนี้ และขอยอมรับว่ามันเป็นความผิดของผมเอง และก็อยากจะอธิบายเรื่องนี้ให้ทุกคนได้รับรู้ว่าเขาก็ไม่เห็นว่ามีแฟนคลับพยายามจะให้ของขวัญ ตอนนั้นมีความรู้สึกว่ามีใครสักคนมาดึงที่แขน ก็ตกใจจึงได้ดึงแขนออก แต่ก็มารู้ทีหลังว่าเป็นแฟนคลับทั้งหมดนี้เป็นความผิดของผมเอง และในอนาคตนี้ก็จะไม่ให้มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีก และดราม่าแฟนคลับของเขาก็ไม่ได้จบลงแค่นี้นะคะ ยังมีดราม่าในประเทศไทยของเราอีกค่ะ เมื่อเดือนกันยายนปี 2561 มีดราม่าว่าสาวไทยสองคนได้บุกเข้าไปเพื่อที่จะได้ใกล้ชิดกับเขา แล้วก็จับมือเขาเป็นคนแรกที่สนามบินสุวรรณภูมิ โดยได้รับการช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่ของกรมศุลกากรที่ประจำอยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมิ โดยให้ใช้บัตรของเจ้าหน้าที่จนสามารถผ่านเข้าไปถึงในเขตห่วงห้ามของสนามบินได้ และสองสาวนี้ก็ได้โพสต์ลงโลกโซเชียล จึงทำให้มีกระแสตีกลับถึงความไม่เหมาะสมในเรื่องนี้ และก็ถามหาความปลอดภัยของผู้ใช้สนามบินที่เป็นคนมีชื่อเสียง และทางสนามบินก็ไม่ได้นิ่งนอนใจค่ะ ได้ตามตัวสองสาวและก็เจ้าหน้าที่ของกรมศุลกากรที่ได้ให้การช่วยเหลือสองสาว และก็ได้ลงโทษทางวินัย และก็กฎหมายกันต่อไปค่ะและอีก2เดือนต่อมาเขาก็เจอเรื่องยุ่งวุ่นวายที่สนามบินจาการ์ตาของประเทศอินโดนีเซีย เขาถูกเจ้าหน้าที่กักตัวไว้ที่สนามบิน ในขณะที่กำลังจะเดินทางกลับเกาหลี ซึ่งต่อมาก็มีรายงานว่าบริษัทเอเจนซี่ที่ได้ติดต่อเขาไปงานแฟนมิทติ้งที่อินโดนีเซีย ไม่ได้แจ้งขอใบ Work Permit เพื่อให้เขาเข้าทำงานในอินโดนีเซียจึงทำให้เขากลายเป็นคนที่ไม่มีใบอนุญาตเข้าทำงาน ซึ่งโดยปกติแล้วเอเจนซี่ที่จ้างเขาจะต้องเป็นคนจัดหาเรื่องวีซ่าการทำงานให้กับนักแสดง แต่ก็ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น จึงทำให้เกิดปัญหานี้ขึ้นมาได้ แต่สุดท้ายทางสถานทูตอินโดนีเซียก็ได้เดินทางมาเจรจาให้ จนในที่สุดเขาก็ได้เดินทางกลับเกาหลี และก็มีดราม่าจากแฟนคลับ เพราะว่าสำนักข่าวและสื่อในอินโดนีเซียใช้คำที่ไม่เหมาะสมกับอีจงซอก พาดหัวข่าวว่าเขาถูกเนรเทศกลับประเทศ เพราะว่าเข้ามาทำงานอย่างผิดกฎหมาย และก็มีการต่อว่าบริษัทเอเจนซี่ที่ทำให้นักแสดงอันเป็นที่รักต้องตกอยู่ในเหตุการณ์ไม่คาดฝันเช่นนี้ และต้นสังกัดของเขาก็ได้มีการฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายกับบริษัทเอเจนซี่อีกด้วยค่ะ มาถึงเรื่องราวความรักของเขากันบ้างนะคะ ตั้งแต่เข้าวงการมาเขาก็ไม่เคยยอมรับเลยว่าออกเดทกับสาวคนไหนเลยค่ะ จะมีก็แต่เพียงข่าวลือว่าเขากำลังออกเดทกับนักแสดงสาวที่เคยร่วมงานด้วยกัน อย่างเช่นในปี 2015 ที่ผ่านมา มีข่าวลืออย่างไม่เป็นทางการออกมาว่าเขากับพัคชินเฮได้แอบคบหาดูใจกัน และสื่ออย่าง Dispatch ก็ได้เปิดเผยภาพออกมาว่าทั้งคู่แอบเดทด้วยกันหลายครั้ง เขาก็มารับเธอไปเดทในตอนกลางคืน แล้วก็ขับรถมาส่งฝ่ายหญิง แต่สุดท้ายต้นสังกัดของทั้งคู่ก็ออกมาชี้แจงว่าทั้งสองคนเป็นเพียงเพื่อนร่วมวงการกันเท่านั้นเองค่ะ ไม่มีอะไรในกอไผ่ ทั้งสองคนร่วมงานกันในเรื่องพินอคคิโอและมีฉากฟินจิกหมอนมากมาย จนอาจทำให้แฟนๆพากันจิ้นเขาทั้งสองคน และก็อยากจะให้ออกเดทกันจริงๆ และในปี 2017 ในระหว่างถ่ายทำซีรีส์ While You Were Sleeping ระหว่างหนุ่มอีจงซอกกับสาวซูจี ก็ได้มีโอกาสร่วมแสดงกัน และเคมีก็เข้ากันลงตัวแบบสุดๆ จนทำให้ผู้ชมมากมาย ต่างพากันคาดเดาว่าทั้งสองคนอาจจะกำลังคบหาดูใจกันอย่างแน่นอน แต่สุดท้ายซูจีกับเขาก็ไม่มีอะไรในกอไผ่อีกเช่นเคยค่ะ จนกระทั่งในวันที่ 1 สิงหาคม ปี 2562 ทำเอาบรรดาแฟนคลับตกอกตกใจไปตามๆกัน เมื่อมีข่าวออกมาว่าเขากำลังคบหาดูใจอยู่กับคอนนารา ซึ่งมีกระแสข่าวว่าทั้งคู่คบหาดูใจและสานสัมพันธ์กันมาได้สักพักหนึ่งแล้วค่ะ ทั้งคู่มักจะพากันไปเดทที่คาเฟ่ของอีจงซอกอีกด้วยค่ะ ก็มีข่าวลือว่าเขานั้นได้ถอยรถหรูให้กับเธอ ส่วนฝ่ายหญิงก็ได้ย้ายออกจากบ้านหลังที่อยู่กับน้องสาวและก็ครอบครัว และได้ย้ายมาอยู่ใกล้ๆในละแวกที่อีจงซอกอาศัยอยู่ ซึ่งจะใช้เวลาเดินทางไปมาหาสู่กันได้ โดยใช้เวลาเพียง 5 นาทีเท่านั้นเองค่ะ และไม่นานต้นสังกัดของทั้งสองคนก็ออกมาเปิดเผยว่าพวกเขาเป็นเพียงรุ่นพี่รุ่นน้องที่ดีต่อกันเท่านั้นเอง ไม่มีอะไรเกินเลยไปมากกว่านี้ค่ะแต่แฟนคลับก็ยังคลางแคลงใจว่าทั้งคู่อาจจะยังคบหาดูใจกันจริงๆก็เป็นไปได้ค่ะ ยังไงทุกคนก็ต้องรอติดตามตอนต่อไปนะคะ ว่าความสัมพันธ์ของทั้งคู่จะเปิดเผยออกมาได้เมื่อไหร่ และสื่อตาสับปะรดอย่าง Dispatch จะนำภาพออกมาเปิดเผยได้หรือไม่ เรามาดูผลงานในบางส่วนของเขากันบ้างนะคะ ในปี 2556 กับซีรีส์ I Hear Your Voice กระซิบรักจิตสัมผัส รับบทซูฮา นักเรียนมัธยม มีความสามารถพิเศษได้ยินเสียง และรู้ความคิดของผู้คนได้เพียงแค่มองตา และพระเอกในตอนเด็กก็เคยเกิดอุบัติเหตุ และพ่อของเขาก็ถูกฆาตกรฆ่าให้ตาย แต่ศาลกลับไม่รับฟังสิ่งที่เขาพูดจนเกือบจะทำให้ฆาตกรรอดพ้นความผิดไปได้ แต่แล้วนางเอกในตอนเด็กก็เข้ามาในศาลและก็ให้การว่าเธอเห็นคนร้ายที่ฆ่าพ่อของพระเอก จึงทำให้ฆาตกรต้องเข้าไปติดอยู่ในคุก และตัวของพระเอกเองก็ซาบซึ้งในบุญคุณของเธอเป็นอย่างมาก แล้วทั้งสองคนก็แยกย้ายไปใช้ชีวิตของตนเอง จนเวลาผ่านไปทั้งสองคนก็ได้กลับมาพบกันอีกครั้ง ซึ่งในขณะนั้นฆาตกรก็กำลังจะพ้นโทษ และมันก็ต้องการตามหาเด็กสาวที่มาเป็นพยานในเหตุการณ์เมื่อ10 กว่าปีที่แล้ว จึงทำให้พระเอกกับนางเอกต้องมาคอยช่วยเหลือซึ่งกันและกัน และอายุที่ต่างกันก็ไม่ใช่อุปสรรคที่จะทำให้หัวใจของทั้งคู่รักกันได้ และพวกเขาจะฝ่าฟันและต่อกรกับฆาตกรโรคจิตคนนี้ได้อย่างไร รับชมต่อได้ทาง Netflix ค่ะ และผลงานในปี 2557 อัจฉริยะหมอสองแผ่นดิน เป็นเรื่องราวของแพทย์หนุ่มสุดอัจฉริยะชาวเกาหลีใต้ เขามีฝีมือขั้นเทพ แต่ในชีวิตในวัยเด็กของเขานั้นกลับพบเจอกับเรื่องราวที่แสนจะเลวร้าย ซึ่งพ่อของเขาก็เป็นคุณหมออัจฉริยะเช่นกันค่ะ ได้ถูกส่งตัวไปผ่าตัดช่วยชีวิตผู้นำของเกาหลีเหนือ ฝ่ายเกาหลีเหนือก็ได้จับตัวพระเอกไปเป็นตัวประกันเพื่อข่มขู่ให้พ่อของพระเอกทำให้สุดความสามารถจนสุดท้ายทั้งคู่ก็ติดอยู่ที่เกาหลีเหนือ เพราะว่าพ่อถูกเพื่อนที่เกาหลีใต้หักหลัง จนต้องใช้ชีวิตอยู่ที่เกาหลีเหนือ และที่เกาหลีเหนือนี้เขาก็ได้พบกับแจฮี เด็กสาวที่ทำให้เขาตกหลุมรัก แต่สุดท้ายพระเอกก็ได้กลับมายังเกาหลีใต้บ้านเกิดของตนเอง และได้ทำงานในโรงพยาบาลแห่งหนึ่ง ซึ่งที่นี่เขาก็พบกับหญิงสาวคนหนึ่ง ซึ่งหน้าตาเหมือนแจฮีหญิงสาวคนรักของเขา แล้วหญิงคนนี้คือใคร แจฮีหายไปไหน พวกเขาจะมีเส้นทางชีวิตอย่างไร ติดตามรับชมต่อได้ทาง Netflix ค่ะ และผลงานหนังในปี 2560 ที่อีจงซอกเปลี่ยนบทบาทมารับร้ายเป็นครั้งแรกกับผลงานหนัง VIP รับบทคิมกวางอินทายาทของผู้ทรงอิทธิพลในเกาหลีเหนือ เด็กหนุ่มที่ถูกประคบประงม เลี้ยงดูมาด้วยเงินตรา จึงทำให้เขามีจิตใจวิปริตเสพติดความรุนแรง สนุกสนานสะใจ โดยเฉพาะกับผู้หญิง เขาทารุณเหยื่อแล้วก็ฆาตกรรมด้วยความเลือดเย็น แต่ก็ไม่มีใครสามารถทำอะไรกับเขาได้ เพราะว่าอิทธิพลของพ่อเขานั้นคุ้มกะลาหัวเขาอยู่ เขาเดินทางไปมาหลายประเทศ แล้วก็ก่อคดีไว้มากมาย จนทำให้ตำรวจเกาหลีเหนือ เกาหลีใต้ และก็อเมริกา ต้องการตัวเขาเป็นอย่างมาก แต่ตำรวจของอเมริกาไม่ได้ต้องการนำเขาไปลงโทษ ต้องการเพียงความลับบางอย่างที่มีเพียงเขาเท่านั้นที่รู้ และสุดท้ายฆาตกรเลือดเย็นโรคจิตอย่างเขาจะถูกลงโทษด้วยวิธีไหน หารับชมกันต่อได้นะคะ เรื่องนี้อาจุมม่าบอกไว้ก่อนนะคะว่าคนขวัญอ่อนไม่แนะนำให้ดูค่ะ เพราะว่าโหดเอาเรื่องอยู่เหมือนกัน อีจงซอกพลิกบทบาทมารับบทฆาตกรที่แสนจะเลือดเย็น แสยะยิ้มได้น่าหมั่นไส้เป็นอย่างมากเลยล่ะค่ะ และนี่ก็คือเรื่องราวเป็ดน้อยของแฟนๆชาวไทยค่ะ พระเอกขาวออร่ากระชากใจที่อาจุมม่านำมาเสนอให้รับชมรับฟังกันค่ะ หากมีสิ่งใดผิดพลาดประการใด อาจุมม่าก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ